วันนี้เรามีนัดกินข้าวกันนะคะสำหรับกองแกล้งของเรา
คือนัดนะคะ นัดบ่ายสองเจอกันหน้าบ้านสี่โมงมันยังไม่รับโทรศัพท์จ๋าจ๋า จ๋า ปีนแม่งเลยมึงว่ากูจะปีนได้ปะวะ
มึงปีนเข้าไปเลย มึงกดกิ่งก่อนดิ
แล้วมันไม่บอกกูตอนแรก มันนอนหรือมันซ้อมตาย
มันอาบน้ำอยู่หรือเปล่า
มึงกูความสูง
เอาแล้วกูเข้าไงอ่ะ ตูไม่ได้ล็อก
โหยหาความรักความเมตตา
มันหลับ
ขึ้นไปห้องนั้นด้วย แปรงสีฟันมัน เดี๋ยวมึงดูกูให้กูรอสองชั่วโมงเดี๋ยวแม่งตื่นมาแม่งก็ต้องแปรงฟันฟันมึงจะสดชื่น เล่นแรงไปปะวะเล่นแรงไปปะวะ
สมุนไพรผสมว่านหางจระเข้
นี่ เราเป็นห่วงน้องเราก็เลยต้องใช้สมุนไพรผสมว่านหางจระเข้ดินเนี่ยมันก็คือดินธรรมชาติยาสีฟันพิเศษสมุนไพรว่านหางจระเข้ แปรงสกปรก ด้วยนะกูเป็นห่วงสะอาดดีอะ
เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องเอาไว้นะคะ
วิธีการปลุกของเรา นัดพวกกูกี่โมงไปอาบน้ำแต่งตัวไปอาบน้ำแต่งตัว
ไปเร็วๆ
ให้เวลาห้านาทีคนรอตั้งนานแล้วเนี่ย
Ain't nobody got time for that.
นี่เป็นครั้งแรกที่รอมันนานนาน
ใครทำต้มกูก็บอกแล้วว่ามึงอย่าไปเล่นกับน้องอย่างนี้มันเล่นแรงเกินไป
โอ้โห
อะไรเนี่ยใครทำเนี่ยส้มมันทำเนี่ยกูบอกแล้วว่าอย่าไปเล่นต้ม
โยนให้กูเลย เอาอะไรมาใส่ยาสีฟันสมุนไพรว่านหางจระเข้
เตือนมึงแล้ว บอกแล้วว่าอย่าเล่นอย่างนี้อะน้อง
ฟันมึงจะสดชื่น
ดีต่อสุขภาพส้มทีหลังเธอจ้าสมุนไพรหวังดีกับน้องก็ดีๆหน่อยไปเร็วๆแต่งตัวรอนานแล้วเนี่ยเร็วๆเร็วๆเร็วๆอยากสระผมด้วยไหมเดี๋ยวกูแถมให้
เออ
ฟันมึงจะสดชื่น